2
แบกอ่ะ
1ไม่เคยเล่นโปรกูจริงๆแบบนี้ไม่เคยเล่นไม่เคยมาแบบนี้กูจะถามโปรอัดอยู่ปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้อัด
Yeah, with me now she said I am not โอเคแปลไม่ออกอ่านไปงั้นคาซีนมึงนานนะ
ไม่รู้เดี๋ ยวพอเล่นไปเรื่อยๆอาจจะจำได้ก็ได้
เบเบ
New by itself personality
ระหว่างพวกมึงยืนนิ่งกันอยู่กูก็โดนผีหลอกไปแล้วรอบหนึ่ง
ไอเจ
ตัวใครวะตัวนะ
ไอ้
เคบับ
หมุนเป็น
เฮ้ย
หมุนเป็นเคบับเลยเฮีย
โอ้
เออ
ไม่เคยโปไม่เคยไม่เคย no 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 กูไม่เคยเล่นแบบนี้
โอเคเอาไปนว่าไม่เคยแล้วกันไอ้เหี้ย
เปิดได้ปะวะ
ประตูเปิดได้ปะเนี่ย
เอ้ยเปิดได้
อืม
เฮ้ยเรา
ใครเข้า
กูด้วยทุกคน
นี่แล้ว
เบเบ
ทำจานแตกหาพ่อมึงเด้อ
เวอร์เวอร์ เออมันมีเมาส์ให้กดแต่มันเปิดไม่ได้เนาะ
เออดิ
ต้องกดคลิกค้างอะไรเปล่าวะ
เปิดได้ ไม่เคยเล่นโบยังไงกูสาบานด้วยชีวิตเลยว่ากูไม่เคยเล่นแบบนี้ มึงไปเล่นกับใครมาสักคนแน่ๆที่ไม่ใช่กู
<laughs>
เฮ้ย
นั่นแหละที่กูโดน
เสียงอะไรเนาะ
ไอ้ควายเอฟมันยืนอยู่ข้างมึง
นั่นเสียงอะไร
มันยืนอยู่ข้างมึงเลย
ช่วยบอกทีนั่นเสียงอะไร
ไอ้เหี้ยยืนอยู่ข้างตัวเองไอ้สัตว์แต่ตัวเองไม่รู้โคตรเชี่ยเลย
เดี๋ยวกูขอตอบแทน
เฮ้ยมึงใจเย็นดิไอ้สัตว์มึงกี่เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย
อุ้ยน่ากลัว
กูบอกอีกรอบโฟน
แล้วแม่เธอไปไหน
เฮ้ย
เอออะไรอะไรแตกเอ้าไข่มุกไม่ของราคาแพงโน
ไอ้เหี้ย
อืมมันต้องมีอะไรสักอย่าง ก็คือ
ทำไมมันเปิดไหมเดี๋ยวคุณ ลองกดใหม่ดิ
เออเอฟลองใหม่ เอากุญแจคลิกไม่ก็ชนประตูอะ
มัน อ๋อได้แล้วได้แล้ว
โอเคไปเข้า
ได้แล้วโอเค โอ้โหใส่โค้ดเพื่อน อุ้ยอุ้ย ผีเฮ้ยกูกดออกไม่ได้อ๋อนี่ไง
เออห้อยหลุดห้อยหลุดไปแล้ว
กูอะไรสัตว์
ไม่ไอ้ห้อยไฟไฟดับ
เฮ้ย มาครับ ไอ้เหี้ยมือผีเป็นที่อะไรเอาอ่ะกูเป้า
ทีม
เฮียเสียง
ไอ้
ทีม
โคตรดังเลยสัตว์
เพื่อนเรากูด้วยกูกลัว
ทีม
เสียงผีอะนะ
เออ
ทีม
เบาเสียงแป๊บไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนเรากูด้วยเพื่อน
กูตกใจเสียงไม่ได้ตกใจผีไอ้เหี้ย
เออจริง
ทีม
ไฟ กูตก
เปิดอุ้ยเทคอ่ะอุ้ยไป
อุ้ยเชี่ย
What the fuck
เลยไอโฟนอยู่หลังระวังนะ
อะไร
อ๋อมันอันนี้มันต้องไปดูโค้ดข้างบนอ่ะเพื่อน ชั้นสองอ่ะแล้วมันเลขอะไรอ่ะมันแค่บอกว่ารูปนี้เลขอะไรเลขอะไร
เดี๋ยว
เอ้าทำไมกูดูลูกไม่ได้อะ
กด มันแล้วมันเลขอะไรอ่ะมันก็ต้องรู้เลขก่อนปะ
เย้
อ๋อ
เอาโปรไปไหนอะ
ไม่รู้วะ
เนี่ย
เนี่ยมีอะไรวะไม่มีอะไรหรอมั้ง
มันคืออะไร
ไม่มีอะไรหรอมั้งคิดไปเองสำรวจปะเผื่อมันน่ามันต้องมีอะไรดิ
อืม
นำไปสำรวจห้องอื่นปะ
อ๋อเนี่ยเจอละ9037
ว้าวว้าวเย้เย้เย้
7
ไอเด็กเหี้ย
เดี๋ยวกูซัดให้ต่อยกับกูเปล่าเฮ้ย
What the fucking
มึงต่อยกับกูไหมมาดิมาดิกูซัดให้มาดิมาดิมามึงมาเดี่ยวๆกับกูนี่ตัดต่อยต่อยต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
ใช้ ใช้แกนฟัง
ตัดตัดปีปีปีมัน
ตอนนี้เอเวอรีก็ไปสู่สุคติแล้วล่ะใช่
นะฮะ คือสกติเหี้ยล่ะ
<laughs> แปลกจังเลย
House
อ่ะกูไม่เคยเล่นเหรอ
เฮ้ย
เออเอ้ย
เฮียตกใจหมดเย็ดแม่
แม่เนี่ย
ไป part สองกัน
พาร์ทสอง
สรุปเราเป็นนักสืบหรือเป็นนักล่าท้าผีวะไอ้เหี้ยแม่ง
จริงจริงจริงกูว่าน่าจะเป็นนักล่าหีอ้าวไม่ใช่
โฟนนี่ไง
เออเฮ้ย
อะไร
เริ่มมามึงเอาเลยเหรอข้างในเนี้ยเนี่ย เรา
no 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 ไม่เคย
โอ้
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
ย กูจำได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูมันติดอยู่ในหัวสมองกูเลยเนี่ย หาเอ้ยนี่มันตัวกูโฟน
หืม
นี่มันตัวกู
อ๋อ
ใช่เหรอ
ใช่มันคือตัวโปรแหละ มึงไม่ดูอ่ะเนี่ยตัวมันเลย
ไม่ใช่แล้วไอ้โปรมันจะแต่งตัวแบบตามอันนี้ทำไมวะเพื่อน
ไม่ต้องเรียกว่าเกมมาทำตามมันเอาไม่ใช่
<laughs> กูเหี้ยเลย
ไอ้นี่ว่าทีอะ
ดิ ผมสัมผัสได้ถึงวิญญาณ
สัตว์
สวัสดีครับ
อุ้ย ผมเย่ผมเย่ครับผมเย่ต้องทุบสารทิ้งเด้อขอให้เจ้ากรรมนายเวรมากินเส้นไหว้ตรงนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางนี้ทางนี้
ให้อร่อยอร่อยเหาะกันไปเลยทีเดียวนะ
เอ้ย
นี่เร็ว
ใครขำวะเฮ้ยเอากับกูเป้าเฮ้ยอ๋อไม่ใช่โทษ
เฮ้ยใจเย็นเย็น
ผีตรงเนี้ยกูให้หมดเลยไอ้พวกในเกมน่ะไอ้กูฟัดห้า
อุ้ย
สวัสดีครับ
เอเวอลีน
ไหนมึงกลัวอะไรมึงต่อยกับกูมึงมาต่อยกับกูได้
สวัสดี สวัสดีครับ
อา
กูนี่นักเร่งตัวยง
Peter Pepper pick a pig of the pickle pepper a perk of pickle pepper Peter Pepper pickle if Peter Pepper pickle a perk of pickle pepper where the perk of pickle pepper Peter Pepper pickle
อุ้ย ไอ โฟนมาดูตู้ปลานี่เร็ว อุ้ยหยิบได้ด้วยเฮีย ตอนนี้เจนสัมผัสได้ถึงวิญญาณและพูดผีปีศาจ
เออ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
ดีมาก
สี่
ตุ๊กตาเฮ้ย เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ตัดมันก่อนเร็วตัดหัวมันตัดหัวมันตัดมันก่อน
เออเนี่ยเอาเลย เฮ้ยเฮ้ย
ก่อนที่มันจะเปิดเราเราเปิดมันก่อนไอ้เหี้ย
เย้
เดี๋ยวมึงเจออย่าห้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู
มึงวิญญาณมึงอยู่ในนั้นนะเดี๋ยวมึงวิญญาณมึงได้ออกจากร่างแน่เหี้ยเหี้ยเกิน
โฟนโฟนโฟน โฟน this is
หึ
ดู Mrs. Magic
เฮ้ย
ว้าว is a loma
นี่มัน
<laughs> ลงมา บันได
อะไรดิเหี้ยกูจะเปิดสัตว์หน้ามึงไอ้สัตว์ เอฟ
ว่าไง
มานี่สิออกมาหน้าห้องเขาไปกันหมดแล้ว ขวานี่มึงไปหมดแล้วใช่ไหม ฮะ
อืมนี่ไงสำรวจอ๋อนี่มันที่เก่าไม่ใช่เหรอ
อะไร อยู่มาเป็นเฟน
ใช่ก็เขาให้เช็คล็อกเกอร์
นี่ รูปใครอ่ะ ฉันกับเพื่อนแสนสนเพื่อนสนิทนะ My best friend My best friend อ๋อ
เฮ้ยกูติด
อ๋อ My best friend เพื่อนกันมันดีเอากี่ทีก็เพื่อนกันเอาไม่ให้เท่าที
อ่าร้อยเชียว
อืม
มึงถ่ายคลิปเดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวมึงเอาไปลงเดี๋ยวมันกามนะ
<laughs> ไม่ทันแล้วเพื่อน
เอามึงถ่ายก็ไม่บอกกูนึกว่าเล่นกันเองไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเพื่อน
เราอ่านแบบนี้ตลอดเอฟมึงลืมอะไรหรือเปล่า
กัน ไม่เป็นไรเพื่อน
เรียบร้อยมันเป็นไฮไลท์
เราแบบนี้เป็นอะไรให้เด็กสติสติ
มันเป็นไฮไลท์ไปแล้วเว้ยไม่ต้องห่วง
ถ้าสมมติมึงดังมึงก็โปรโมททวิตให้กูด้วยนะเว้ยทวิต live stream อ่ะเข้าใจปะ
เออได้ได้ได้
ประตูเปิดแล้วโอ้โหแม่งมืดซะด้วย
อุ้ย นี่มันพิธีกรรมนี่นะ
โอ้ยวันนี้เฮ้ยเฮ้ยกาย
เออนี่มันพฤติกรรมเอาจาบอด
เอา
อุ้ย
ทริค
โฟนดู
อ๋อ มาโท
โฟนดูกูนะ
เฮ้ยอยู่หลัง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 
พิ
โอ้ยวิ่งใส่ดิต่อยกูต่อยต่อย
คุยเลย
กูกลัวว่ะไม่ไปไม่ไปละ
จอด
อ๋อมันสามารถจุบ
ว่ามีทางเลือกด้วย เออจะไปทางไหน
What road shall I go?
ด้านขวามีเด็กเปรตอ่ะด้านขวามีเด็กเปรตอ่ะเราไปซัดมัน เลยปะ
What road นี่นะไม่ใช่ road
มึงเข้ามานี่เด็กเป็ด
You wanna come to fight me?
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่พอไอ้สัตว์ยังด่าไปอีกเนาะ
เอาได้อยู่
คนอะ
เอ้ยอู้น่ากลัวจังเลยอู้น่ากลัวจังเลย
ไอสัตว์ที่น่าโดน
ว้า